สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เป็นวันคริสต์มาสอุ้ยอายอ่ะไปไปกันเถอะ โอเคค่ะ เราจะเดินไปสวนวิทย์ที่โรงเรียนกันเลย โอเคค่ะ เราก็ถึงแล้วนะสวนวิทยาศาสตร์นี่เลย โอเค คือเราอยู่ ไม่มีคนนะคะ แล้วคนก็มาแล้วค่ะ
ต้นไม้ใหญ่มากนะคะนี่
ไป
เฮ้ย
โอเคค่ะ ส่วนนะคะส่วนที่โรงเรียนคือตอนนี้เรามีตากล้องชื่อว่าซีนะคะ ชื่อ C ค่ะสองเอ้ย เราเป็นสองห้าสี่ Channel C ก็คือ Happy สองห้าสี่ Channel นะคะ เดี๋ยวเราจะแบบสะท้อนเงาให้เห็น
งั้นค่ะ ไม่เห็นค่ะ ก้มหน่อยค่ะ
วันคริสต์มาสนะคะ ก็ขอ Happy New Year ทุกคนด้วยนะคะ ก็ Jingle Bell Jingle Bell ไอ้วะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปที่ต่อไปกันเลย โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสวนวรรณคดี เห็นป้ายไหม
นะคะ ก็จะมี
โอเค
นี่ค่ะ
โอเค และนี่ก็เป็นรูปปั้นวรรณคดีไทยต่างๆค่ะซึ่งเป็นนางเงือกค่ะ แล้วก็เป็นม้าแฮร์รี่แล้วก็ ยักษ์นะคะก็ไปที่ต่อไปกันเลย ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นศาลาเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะ ก็จะมีเอ่อรูปพระพักตร์ของในหลวงตั้งอยู่ณที่นี่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็เป็น English Garden ซึ่งเป็นแบบสวนอังกฤษค่ะ ก็จะมีแบบเป็นลำธารน้ำตกด้านหลังนะคะ เห็นไหม โอเค นี่ใครเขาเดินตรงนี้ดิ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็เป็นริมแม่น้ำซึ่งติดแม่น้ำแล้วก็วิวดีดีลมพัดแรงมาก
แม่น้ำชื่อว่าแม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำแบงปะกง
<laughs> บางปะกง
บางปะกงนะคะ
ไม่ใช่แบงปะกงค่ะ
บางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพญาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทยอ้างลือในมหาสมบูรณ์นะคะ <laughs> ไปที่ต่อไปกันเลยจะเราให้จบ
<laughs>
ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังทำตัวให้เหมือนเอิ่มจิ้งเหลนเอ้ยไม่ใช่ละโอ เคค่ะเอาไปที่ต่อไปกันเลย เย้และนี่นะคะก็เป็นสวนเซนหลุยนั่นเอง
ส่วนนกค่ะ
ค่ะ ก็มีนกเยอะมาก นกเขาไม่ใช่นกเราโยโย ไปแล้ว
ตรงนี้นะคะที่จริงมีเอ่มนกยุง
เขาจับไปต้มกินแล้วมั้ง
ตรงนี้เป็นบ้านของ
ไอ้บ้า
จะที่ไหนล่ะ
ไปไปเถอะ นกเขาเต็มเลย
นกเขา
ตรงนู้นมีไก่หรือเปล่าอ๋อไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นสิงโตนะคะที่เราแบบ มานั่งกับมัน
อย่างนี้เลยนะคะอ๋อ
มีขาถ่ายให้หน่อยค่ะ
โอ้ย โย่ What's up man เอาเถอะเอ้ยมือมือมือ มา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  อ่ะอยู่ปะเนี่ย จ้องอยู่ได้ ค่ะก็คือเราอยู่โรงเรียนเดียวกับสี่นะคะ
ใช่
สี่ มันเพี้ยน โอเคค่ะตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารอ่าก็จะมีร้านมากมาย และนี่ตึกที่เราอยู่ โอเคค่ะตรงนี้ก็เป็นอาคารสิรินธรนะคะที่เป็นตึกที่เราอยู่กับซีนะคะจริงๆคือเราเคยอยู่หลายอาคารนะคะเพราะว่าแบบโรงเรียนนี้มีหลายอาคารนะคะคือตอนนี้พอขึ้นป หก ก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยก็ไปดูกันต่อ โอเคค่ะตรงนี้ก็เป็น World Fair ของ โรงเรียนเรานะคะก็เป็นร้านมินิมาร์ททั่วไปอ่ะแต่มีของเยอะมากเลยนะคะก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย